เรื่องอะไรรถรู้เรื่องใช่ไหมเรื่องรถนะ
ไม่เคยเก็บเลยลูก
รถจะไปโรงพักกูไป
ค่ะ
ไปถ่ายที่รถดีกว่ารถที่รถที่รถดีกว่าที่รถ เดินเดินเดินที่ถังขยะไม่
ถ่ายป้าป้าอายเขานะลูก
ป้าแต่ก่อนป้าได้ทำทำงานอะไรนะ จริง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 ป้าเก็บ
ก็อย่างนี้ด้วย
แต่ก่อนมันก็อย่างนี้ด้วยใช่ป่ะคืออย่างนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะก็ต้องจับเลยจะไม่เคยเก็บกันเลยต้องต้องแต่ก่อนเคยคิดอยู่นะ นี่ป้าได้เยอะนะเขาให้ ตอนนี้เขาก็ให้ก็ดีใจมาก อาทิตย์หนึ่งขายที
คือ ลูกแค่คนเดียวนะ
ค่ะ
ลูกคนเดียวปะ
ลูกสามคน
สองคนแล้วก็อยู่
ทำงานอยู่คนเดียว
ก็อยู่ ทำงานใจคืออยู่ด้วยกันหมดใช่ปะ
ค่ะอยู่ทั้งหมด เขาได้ไอ้นั่นเขาได้อะไรนะ จ่ายค่าไฟจ่ายค่าน้ำบ้านเรา
บ้านคือบ้าน
ค่ะ ช่วงเขาเสียไม่ได้ตังค์แฟนต่างชาติไม่ได้ตังค์
ก็
จบนะคะ ว่าไม่เคยมีนะมะเร็งเจ็ดปี เขาหมอบอกห้าปีนี่เจ็ดปี
สู้กันไปป้านะ
ค่ะ ไอเขาบอกว่าเพื่อนพาไปตีหนึ่งโดนไล่จับก็วิ่ง อะไร นี่ เปิดดู
ส่วนมากป้าไปเก็บแถวไหนครับเนี่ย
เก็บ จากไอ้ สุดทางรักอะแล้วก็ปูเป็นอะมาจนถึงสุดเนี่ยก็จบ
เวลานี้ประจำ
เข้าบ้านกี่โมงครับเนี่ย
เข้ามาตอนสิบเอ็ดโมง
ไม่ไปถึงเข้าบ้านนะนะ
คือขายฝากอะน่ากลัวมาก
อ๋อขายฝากเราคือคือเราเหมือนจำนองไปจำนองไว้
ค่าจำนองไว้อะ
อ๋อคือเรื่องมันคือเราต้องทำนี้เพราะว่าทำนี้คืออายเขาแหละแต่ต้องทำเพื่อส่งบ้าน
ค่ะค่ะต้องทำค่ะต้องทำบางทีลูกก็มาช่วยนะ
อืม
เมื่อคืนลูกก็มาช่วยเพราะว่าเขาก็ คันนี้ก็หกร้อยต้องจ่าย
อืมเอ้า
ค่ะใช่เข้าตอนตอนก่อนโควิด
อ๋อค่าก่อนคือคือจ่ายก่อนแค่เดือนละหกร้อย
เที่ยวแกน เที่ยวก้อนค่ะค่ะ
ก็รวมค่าบ้านเราคือเราต้อง
ค่ะ
ส่งบ้านไม่ส่งบ้านเราก็โดนยึด
คือรถที่เอารถที่เอามาวิ่งนี่ก็
ใช่ใช่
เข้าไฟแนนซ์ไฟแนนซ์
เอาเข้าไฟแนนซ์เหมือนกัน
ค่ะค่ะเข้าเหมือนกัน
เหมือนกันบ้านเข้าไฟแนนซ์มีเข้าไฟแนนซ์หมดเลย
ค่ะเข้าไอไอมีอีกคันหนึ่งก็เข้าไฟแนนซ์หมดเลย
รถที่มีก็ที่รถรถเก๋งก็โดนยึด
ค่ะ โดนไปแล้ว
เข้าช่วงไหนครับบ้านไอ้รถเนี่ยเข้าช่วง
มาขยะเต็มบ้านลูก <laughs> มันต้องคัดนะลูกต้อง
<laughs> สู้ป้าเขายังไงก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ต่อไปครับแล้วก็ ถือว่าช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้อง ให้กำลังใจอย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเป็นไงมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
แย่เลยลูกโดนยึดรถมีรถเก๋งค่ะโดนยึด
มีรถเก๋งด้วยเหรอ
ค่ะโดนยึดแต่ก่อนป้ามีแฟนฝรั่งนะ
อืม
ฝรั่งเสียตั้งพศห้าหกทีนี้ก็
ครับ
ไม่มีตังค์มัวแต่เป็นมะเร็งนะคะนี่ป้ามีประวัติเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่รอดมาได้ พูดน้ำตาจะไหล
อ๋อ ไม่
เอาปะ
สู้
ป้าก็
แล้ว
พอ
แล้ว เก็บตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เก็บตอนลุกไม่ไหวป้าลุกไม่ไหวก็เก็บตอนประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะเอ้ยห้าทุ่มนะคะตอนดึกอะนะ
อ๋อห้าทุ่ม
กลางวันป้าก็นอนมั่งตื่นมั่งหลับหลับตื่นตื่นพอนอนกลางวันมันก็ไม่ดี
ป้า แล้วที่บ้านอยู่กี่คน อยู่กี่คน
ลูกลูกอยู่ด้วยค่ะ
อา ลูกทำงานอะไรไหม คือ
ลูกทำแค่คนเดียวตกงานหมดเลย
อ๋อ
แต่ก่อนลูกวิ่งรถวินใช่ไหมคะตอนนี้ก็ไม่ได้วิ่งเลยคือ walking อ่ะมันไม่มีเลย
อืม อ๋อ ทำงานอยู่ Walking
ตั้งแต่ตั้งแต่โควิดครั้งแรกค่ะ
เก็บมานานยังครับเนี่ย
เก็บก็ไม่ถึงเดือนนะคะ
อ๋อ เพิ่งเริ่ม
ค่ะเริ่มเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วค่ะตอนแรกก็มาดูดูเพื่อนบอกโอ้เขาดื่มอยู่นะไปเก็บขวดสิคะ
ป้านี่คือ คือป้าได้เงินเยียวยา ได้เงินอะไรเขาไหม ได้ไหม?
ได้บัตรไอ้นั่นนะคะได้บัตรไอ้เที่ยวแรกใช่ไหมคะเที่ยวแรกได้ได้ห้าพันได้ลงให้เป็นแม่บ้าน
อ๋อ แม่บ้าน
ก็ได้
ตอนนี้ก็คือลงอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่าไอ้นั่นยังไม่รู้เรื่องเลยมีบัตรประชารัฐอะค่ะ
ตอนนี้คือ
ประชารัฐได้ไม่ได้ไม่รู้นะป้าไม่รู้
ตอนนี้คือแย่เลย
ค่ะ
วันหนึ่งได้เยอะไหมครับป้า
ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะค่อยไปขายทีวันนี้ไปขายแล้วได้ห้าร้อยแต่ไม่ได้ตังค์นะรอก่อนวันพฤหัสได้ตังค์
อ๋อ
พอไปขายน้องปลาไหลไอ้อะไรนะไอ้น้องเกดใหญ่น้องเกดใหญ่
นอนเช้าอะครับ
ไปขายตอนประมาณบ่ายสองค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติว่าขายวันนี้มันจะได้
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่ไม่ไปได้ได้ดูผลบ้างไหมครับว่ามะเร็งเป็นไงบ้าง
ก็เขาให้ไปเช็คทุกปีแต่ตั้งแต่แฟนเสียก็ไม่ได้ไปแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ได้
ก็หมอบอกว่าโอเคแล้วขออย่าให้มันขึ้นมาอีกนะสิบปีก็อาจจะผุดมาอีกก็ได้นะก็
ป้าเดี๋ยวพี่มา